อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็เป็นคาบที่ 53 วิชาคณิตศาสตร์ป.5 นะคะ เราอยู่ที่เรื่องการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับโดยการตั้งหาร ซึ่งวันนี้แบบฝึกหัด 2.10 นะคะ มีด้วยกัน 3 หน้า หน้า 79 80 และ 81 นะคะ 3 หน้าด้วยกัน แต่ครูจะให้นักเรียนเลือกทำแค่ 2 หน้า ก็คือส่งแค่ 2 หน้า ใครจะทำ3หน้าก็ได้ แต่ส่งแค่ 2 หน้านะคะสำหรับวันนี้มาดูเลยค่ะ ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ครูจะยกตัวอย่างหน้า 79 นะคะ สักหนึ่งข้อข้อไหนดี ข้อ 3 ข้อ 3 โจทย์ก็คือ 3.28 หารด้วย 4 ค่ะ บรรทัดแรกวิธีทำเลยค่ะ วิธีทำ ตั้งหารยาวเลยนะคะนักเรียน การหารคือตั้งหารยาวได้เลยค่ะ เขียนโจทย์ไว้ได้ด้านในเครื่องหมายหารยาว 3.28 เขียน 4 คือตัวหารไว้ด้านหน้าเครื่องหมายหารยาว เอา 4 หารทีละตัวเลยค่ะ 4 หาร 3 ไม่ได้ ใส่ 0 ไว้บนเครื่องหมาย แล้วเจออะไรคะ เจอทศนิยมใส่เลยนะคะ จะได้ไม่ลืม ทศนิยมใส่ตรงกันเลยค่ะ ตำแหน่งเดียวกัน คราวนี้เอา 4 มาหาร 32 ได้กี่ครั้ง 4 8 32 ค่ะนักเรียน 4 8 32 เป็นยังไงพอดีคะนักเรียน ลบกันแล้วหมดพอดี ลบกันแล้วได้ 0 เหลือ 0 ไม่เหลือนั่นเอง ดึง 8 ลงมา ดึง 8 ลงมาค่ะ 4 หาร 8 ได้กี่ครั้งคะ 2 ครั้ง ได้ 8 4 2 8 ลบกันเหลือ 0 เป็นยังไงคะ หมดนะคะ ลงตัวไม่มีเศษ เมื่อเราได้คำตอบมาแล้ว เราก็ต้องมาตรวจสอบค่ะนักเรียน ตรวจสอบ วิธีการตรวจสอบก็คือ เอาคำตอบที่ได้ค่ะ 0.82 ไปคูณกับ 4 แล้วดูว่าได้เท่ากับตัวตั้งจริงไหม4 2 8 ใส่ 8 ไว้ด้านหลังก่อน 4 8 32 4คูณ0ก็ได้0ไม่ต้องใส่นะคะ ซึ่งการคูณของเราเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเราก็ใส่ทศนิยมเลยค่ะ คำตอบที่ได้ออกมาตรงกับตัวตั้งเลยนะคะ ดังนั้นค่ะนักเรียน ดังนั้นแสดงว่า 3.82 เนี่ย หาร 4 จะเท่ากับ 0.82 นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะ ตอบได้เลย ตอบว่า 0.82 ค่ะ ให้นักเรียนเลือกทำ2หน้าจาก3หน้า หรือทำทั้ง3หน้าก็ได้ แต่ส่งแค่2หน้าเท่านั้นนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม